เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เรื่องของหลวงปู่ ตอนที่หก มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือ รอยเท้าในอากาศ เขียนโดยคุณภูวดลพัฒนภักดี ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ หากจะถามว่าหลวงปู่ เป็นพระอริยะขั้นใด ท่านมักจะพูดว่า หลวงพ่อเกษมเป็นพระอรหันต์ ข้าไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ถ้าพิจารณาตามที่หลวงนาเคยนิมิตเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบอกว่า ให้นับถืออาจารย์ของท่านเท่ากับตถาคต หลวงปู่ควรจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านบอกว่า ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ หลวงปู่ยังไม่ถึงพระนิพพาน ยังต้องกลับมาเกิดอีกชาติหนึ่ง ฉะนั้นขอตอบว่า หลวงปู่ถึงขั้นอรหันตมรรค แต่ยังไม่ถึงขั้นอรหันตผล จึงมีบารมีสูงมาก กายของหลวงปู่เป็นพระธาตุทั้งองค์ หรือจะใช้คำว่า อนาคามีชั้นพิเศษ อย่างที่หลวงปู่เรียกพระโพธิสัตว์ ที่กำลังจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับผู้เขียน นับถือหลวงปู่ในระดับสูงสุด ได้เขียนเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวัง เกรงว่าจะเป็นบาปต่อตัวผู้เขียน และผู้อ่านที่ยังไม่ศรัทธา หวังให้ผู้อ่านสำรวมระวัง ไม่เผลอพูดจาปรามาสหลวงปู่ให้เป็นบาป โดยไม่สมควร และหวังให้ผู้ที่ศรัทธาอยู่แล้ว ได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้น ในแนวทางปฏิบัติธรรม ผู้อ่านคงจะแปลกใจว่า ผู้เขียนได้เขียนชื่อของหลวงปู่ต่างๆกัน หลวงปู่ดู มีชื่อที่คนทั่วไปเรียกหลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลังจากหลวงปู่เสีย หลวงน้าสายหยุดได้เรียกว่า พุทธปัญโย หรือชื่อเต็มว่า พุทธพรหมปัญโย ตามความประสงค์ของท่าน เรื่องชื่อของพระ ขออธิบายเพิ่ม เพื่อปกป้องการถกเถียงกัน คาถาบูชาพระของหลวงปู่ ขึ้นต้นว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ เป็นคำที่เป็นมงคล เพียงกล่าวคำด้วยเคารพ คณะศรัทธาก็ได้บุญแล้ว ดังนั้น พระพุทธรูปองค์สำคัญของท่าน จึงให้ชื่อว่า พระพุทธไตรรัตนญาณ เพื่อให้คนได้บุญเมื่อตั้งจิตเอ่ยนามนี้ สำหรับชื่อของหลวงปู่นั้น เนื่องจากระดับจิตของท่าน เกินชั้นพรหมแล้ว ดังที่ท่านพูดว่า เอาทำไมพรหม เอานิพพานสิ จึงเรียกชื่อท่านใหม่ ตามความประสงค์ของท่านว่า พุทธปัญโย หรือพุทธพรหมปัญโย ใช้เรียกเฉพาะในหมู่ศิษย์ที่รู้กัน สำหรับชื่อที่ใช้ทั่วไปอย่างเป็นทางการ ยังคงใช้ชื่อเดิมว่า พรหมปัญโย ขอให้พิจารณาด้วยว่า ชื่อพุทธปัญโย หรือพุทธพรหมปัญโย เป็นมงคลแก่ผู้ที่เอ่ยเรียก ตั้งจิตเอ่ยชื่อแม้เพียงเรียกในใจ บุญจะเกิดขึ้นในจิต ปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นในจิต เมื่อเอ่ยชื่อนี้ ด้วยจิตศรัทธานอบน้อม หลวงปู่จะรับรู้ว่า เรากำลังเอ่ยนามของท่าน หลวงปู่บรรลุขณะนั่งปฏิบัติในกุฏิ ขณะนั่งบรรลุธรรม ท่านได้ยินเสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงข้างตัว เมื่อออกมานอกกุฏิ ท่านได้ถามคนที่อยู่หน้ากุฏิว่า เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงฟ้าผ่าบ้าง ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยิน ท่านจึงกลับไปนั่งพิจารณาในกุฏิตามเดิม ส่วนที่หลวงปู่ยังเหลือไว้ไม่ให้จบคือ ความเป็นห่วงศิษย์ที่ยังไม่พร้อม ขอให้ศิษย์ทุกคน ไตรตรองดูว่า ขณะที่หลวงปู่พร้อมแล้ว และรอเราอยู่นั้น เรากำลังทำอะไรกันอยู่ ท่านบอกว่า ยังเหลือโกรธอยู่นิดหน่อย สังเกตว่าท่านยังดุศิษย์ โดยเฉพาะศิษย์ที่เคี่ยวเข็นไม่ค่อยขึ้นอย่างผู้เขียน จะโดนหลวงปู่ดุบ่อย คงจะเป็นบาปของผู้เขียน ที่ทำให้หลวงปู่ดุ ทุกวันนี้ยังดื้อเอาดีไม่ค่อยได้ ผู้เป็นศิษย์หลวงปู่ ไม่ควรนำเรื่องคุณวิเศษหรือการบรรลุธรรมชั้นสูงของครูบาอาจารย์ ไปพูดอวด แม้เป็นการพูดเพื่อให้เขาเลื่อมใส ยิ่งอวดอาจารย์มาก อัตตาของเรายิ่งมากขึ้นตาม อวดอาจารย์แล้วภูมิใจ ที่เราเป็นศิษย์ท่านใกล้ชิดท่าน จะกลายเป็นอวดอาจารย์ เพื่ออวดตัวเองยกตัวเองให้เขานับถือ หากเขาพูดจาปรามาส จะเป็นบาปทั้งเขาทั้งเรา เพราะเราเป็นผู้จุดชนวนให้เขาพูดอย่างนั้น ไปตีเขา เขาก็ตีกลับ ศิษย์แท้มักปฏิบัติอย่างเงียบๆไม่แสดงตัว คนที่เก่งกว่าเรายังมีอีกมาก แต่เขาไม่อวดไม่แสดงให้รู้ เมื่อรู้อาจารย์เก่ง อาจารย์ดี ควรใช้ประโยชน์ด้วยการนำคำสอนของอาจารย์มาใช้ปฏิบัติ ใช้บารมีของอาจารย์ ทำให้เราดี เราก้าวหน้าให้ได้ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์